ARP เก้า ตัวใหม่ คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ต้องขออภัยจริงๆครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมันไม่ได้บอกว่าเป็น next gen นะ แต่เนี่ยแม่งเป็น gen ใหม่จริงๆนะครับ ไอ้ฝาปิดตรงเนี้ยที่เราเห็นรีวิวไปก่อนหน้านี้รุ่น เอ็ม พี เก้า นี่เป็นรุ่นเอ้ย ARP เก้า เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่เขาทำสีมาใหม่เพื่อให้รู้ว่าเป็น gen ใหม่แล้วนะ เป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญมากๆคือเนี่ยครับ มันเป็นเกลียวมาให้แล้วสิบสี่มิล ซึ่งมันต่อปากกระบอกทรงแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ในร้านมันใส่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็แค่ไขไปแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยหมุนหมุนไขไปเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นเดิมหมุนฟรีนะครับ หมุนยังไงก็ไม่ออกผมลองแล้วนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังยังมีให้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะเลย คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแรงของมันเพิ่มมานิดหนึ่งกับไอ้นี่สีเปลี่ยนใหม่นะครับปากกระบอกนี่เป็นแบบว่าไขเกลียวได้ <laughs> โอ้โหอันนี้แบบว่าเออเฮ้ยมันสุดจริงๆนะครับผมอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู อันนี้คือเป็นระบบนะครับ เหมือนเดิม safe semi เสียงอะ auto เร็วนะครับ มันเป็นปืนที่ยิงเร็ว เนี่ยเดี๋ยวมาดู เอฟ พี เอส กันตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยครับสองสามสี่คือมันขึ้นแตะหลักสองสี่ได้ครับ เนี่ยครับสองสี่สี่คือแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ประมาณสัก ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเบอร์สวิงไปด้วยนะ เนี่ยไม่แน่ใจ แต่แม่งแรงขึ้นแบบ โอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย อันนี้ไม่นับนะครับ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นปืนที่อ่าน่าซื้อเลยนะครับ แต่ว่าติดตรงที่แม็กเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องลองไปถามว่ามันมีแม็กกลมไหมนะครับ แล้วก็จุดตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าไม่แน่ใจนะ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตรงตรงหัวหัวชนกับแม็กมันไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับว่าทรงมันเปลี่ยนไปนิดนึง รุ่นเดิมมันน่าจะไม่ใช่อย่างนี้มั้งไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้มันคงจะซื้ออันล็อตเก่าไม่ได้แล้ว เพราะล็อตใหม่ๆเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกทีว่ามันมีสีอื่นอีกไหม นอกเหนือจากสีนี้น่าจะมีสีทรายสีอะไรหรือเปล่า แต่ผมว่าเฮ้ยมันโหดมากๆนะ คือ คือมันโหดกว่าตัวท็อปที่มันแพงๆไปเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า ถ้ายิงขนาดนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นระบบ mechanic ด้วย มีเรียกกระสุนเจลจาก magazine นี่ครับอย่างเงี้ยนะครับ mechanic ก็คือไม่ใช้แผงวงจรยิง แต่เป็นใช้แบบว่ากลไกเหมือนปืนพวก เอ็ม โฟร์ เอ วัน รุ่นอ่าพวกของไซม่าอะไรเงี้ยที่เป็นขั้วชนกัน ผมว่าการซ่อมแซมอย่างเนี้ยมันจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าแผงวงจรเสียเนี่ยแพงนะครับ เกือบเกือบพันนะ บางทีเป็นพันเลยนะไอ้แผงวงจรอ่ะ ซึ่งมันมันแพงเหมือนกับเฮ้ยเพิ่มอีกนิดนึงไปซื้อปืนใหม่ได้เลยนะอันนั้นแล้วแต่ปืนที่ใช้แผงวงจรมันก็แพงไงนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นระบบ mechanic ชนกันแบบ กลไกธรรมดาครับ คือง่ายๆผมว่าง่ายต่อการซ่อมบำรุง แล้วก็รางอะไรเขาก็มีมาให้เบ็ดเสร็จเลยรางบนล่างนะครับ คือมันดูแน่นหนาตัวเนี้ย นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ โอ รี เอ่อศัพท์ภาษารถเขาเรียกว่า minor change นะครับ เนี่ยแม่ง change มาใหม่เจ๋งกว่าเดิมนะครับ แต่ทุกอย่างยังเป็นไนลอนเหมือนเดิมนะครับ คือไกอะไรก็ยังเป็นไนลอนอยู่ไม่ใช่เป็นโลหะนะครับไอตัวปลดแม็กนี่ก็ยังเป็นไนลอนอยู่ ต้องระวังด้วยนะครับปลดแม็กเนี่ย คือ ไม่ค่อยมั่นใจในความทนทานของมัน รวมถึงไกอะไรด้วยพวกนี้นะครับ อันนี้อันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าระบบ blowback อะไรก็ยังอยู่ นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ยังขยับอยู่เลย นิดนึง ยิงแล้วผมยังรู้สึกว่าเอ้ยมันสะเทือนอยู่เหมือนกันนะ เสียงมันแรงมากนะครับ โอ้โหแบบสะใจว่ะ เนี่ยอันนี้หมดเพราะแม็กกระสุนมันใส่ได้น้อยนะครับ เนี่ยเขย่าไม่ไม่ค่อยมีแล้ว เนี่ยกระสุนไม่มีแล้วนะครับ คือแม็กมันใส่ได้น้อย แต่แม่งแรงมันนะครับ ยิงแล้วสะเทือน รู้สึกว่ามันแบบ เออมันมันมีแรงดีดนะครับนิดนึง นี่นี่นี่จับมือเดียวนะ จับแบบ อ่าไม่ไม่แน่นมากนะหลวมๆหน่อย นะครับ มันยังสะเทือนเลยดูตรงนี้นะ นะครับ มันกระตุกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็มาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับตัว ARP เก้า คนที่กำลังเล็งอยู่ อ่าเราสอบถามไปทางโรงงานและมันไม่มี gen ใหม่กว่านี้แล้ว อันนี้คือเป็นตัว minor change ล่าสุดปีนี้นะฮะปีนี้เลยล่าสุดใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เพิ่งมาถึงเนี่ยครับนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้